มาลองเช็คคลิปนะคะในบ้านของตัวเองดู ปรากฏว่าจริงค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปในบ้านของตัวเองหรือโพสต์ในบ้านของตัวเองเนี่ยมีคลิปไหนมีโพสต์ไหนที่ผิดกฎหรือเปล่า เพราะโดยปกตินะคะ วิธีการสั่งนะคะก็เลยมาเล่าประสบการณ์สู่เพื่อนๆฟังนะคะว่าการทำคลิปนะในช่วงที่ระบบลดค่าการมองเห็นแต่ละช่องลงนะคะ ทุกคนก็จะมีความกังวลใจ มีความวิตกว่า คลิประบบจะนำส่งได้ดี แม้ว่ายอดวิวจะยังไม่ได้เยอะมาก แต่จะโดดเด่นจากคลิปอื่นๆที่เราลงนะคะ การที่หาสาเหตุไม่เจอ ก็คิดว่าเป็นสาเหตุมาจากคลิปของเราแน่ๆเลยที่โดนลดค่าการมองเห็นเนาะแต่พอไปดู จากบ้านหลายๆบ้านนะคะ ที่ออกการสร้างรายได้แล้วทีนี้ระบบมาลดค่าการมองเห็นลงทำอย่างอาหารทำอาหารอย่างเงี้ยถ้าเราแบบว่าถ้าเรา มีการบอกเคล็ดลับในการทำอาหารเหล่านั้นระบบจะนำส่งได้ดี แม้ว่ายอดวิวจะยังไม่ได้เยอะมาก แต่จะโดดเด่นจากคลิปอื่นๆที่เราลงนะคะ การที่ค่ะก็สอดแทรกนะคะ เนื้อหาเล็กๆน้อยๆหรือเกร็ดความรู้ที่เราถนัดนะคะที่เราสามารถแบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้หมายความว่าคลิปตลกเนี่ยจะไม่มีเนื้อหาสาระนะคะ คลิปตลกคลิปขำๆคลิปฮาๆเนี่ยยังได้รับความนิยมอยู่เสมอนะวิธีการสังเกตจากยอดวิวนี่แหละที่ระบบไม่นำส่งเข้าไปเช็คคลิป ถ้ายอดวิวยอดไลค์น้อยๆเนี่ย เราก็จะลบนะคะ สู่เองเนี่ยก็เป็นกำลังใจให้นะคะ เพื่อนๆทุกท่านทุกบ้านเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆด้วยเช่นกันที่เข้ามาสนับสนุนคลิปให้กำลังใจกดไลค์คอมเมนต์กดแชร์นะคะสำหรับเพื่อนๆครีเอเตอร์ที่กำลังทำคลิปอยู่นะคะ ก็เป็นคลิปสนุกสนานก็ได้นะคะ หรือเป็นคลิปทำอาหารคลิปปลูกต้นไม้อะไรก็ได้ค่ะถ้ายอดวิวยอดไลค์เยอะน้อยเนี่ยสู่ก็จะลบออกไปเลย เพราะว่า ระบบไม่นำส่งค่ะ ระบบไม่นำส่งเนี่ยก็อาจจะมีอะไรนะคะ ก็เลยมาเล่าประสบการณ์สู่เพื่อนๆฟังนะคะว่าการทำคลิปนะช่วงที่ถูกลดค่าการมองเห็นเนี่ยจะเห็นได้ชัดเจนมาก คลิปไหน ที่เป็นคลิปมีเนื้อหาสาระ คลิปนั้นเนี่ยคลิปในบ้านของตัวเองหรือโพสต์ในบ้านของตัวเองเนี่ยมีคลิปไหนมีโพสต์ไหนที่ผิดกฎหรือเปล่า เพราะโดยปกตินะคะ วิธีการสั่งระบบจะนำส่งได้ดี แม้ว่ายอดวิวจะยังไม่ได้เยอะมาก แต่จะโดดเด่นจากคลิปอื่นๆที่เราลงนะคะ การที่นะคะก็เลยมาเล่าประสบการณ์สู่เพื่อนๆฟังนะคะว่าการทำคลิปนะคะก็สอดแทรกนะคะ เนื้อหาเล็กๆน้อยๆหรือเกร็ดความรู้ที่เราถนัดนะคะที่เราสามารถแบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลย ช่วงที่ถูกลดค่าการมองเห็นเนี่ยจะเห็นได้ชัดเจนมาก คลิปไหน ที่เป็นคลิปมีเนื้อหาสาระ คลิปนั้นเนี่ยก็มาลองเช็คคลิปนะคะในบ้านของตัวเองดูปรากฏว่าจริงค่ะ นำส่งเนาะก็มีความกังวลใจก็เข้าไปเช็คคลิปแล้วก็มีบางคลิปนะคะที่สุเนี่ยต้องเข้าไปลบด้วยซึ่งจริงๆตอนนั้นเนี่ยถ้ายอดวิวยอดไลค์เยอะน้อยเนี่ยสุก็จะลบออกไปเลยเพราะว่า ระบบไม่นำส่งค่ะ ระบบไม่นำส่งเนี่ยก็อาจจะมีอะไรอาหารทำอาหารอย่างเงี้ยถ้าเราแบบว่าถ้าเรา มีการบอกเคล็ดลับในการทำอาหารเหล่านั้นระบบนะคะแล้วก็จะเป็นคลิปที่ยอดวิวเนี่ยจะเยอะมากๆนะคะแต่อันนี้จะมาพูดถึงนะคะคลิปทั่วไปเนาะคลิปที่เป็นคลิป stream นะคะที่ต้องขัดข้องแน่ๆแต่มาช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ก็คือ แต่ละบ้านแต่ละท่านนะคะช่องก็จะโดนลดสถานชุมชนอยู่ในคลิปหรือเปล่ามีการพาดหัวคลิปที่มีความสุขมาลองเช็คคลิปนะคะในบ้านของตัวเองดูปรากฏว่าจริงค่ะก็จะเป็นการปลูกต้นไม้หรืออะไรก็ตามนะคะอันนี้สู่สังเกตจากช่องของสู่เองนะคะ ปลูกต้นไม้หรืออะไรเงี้ยหรือการที่เรามีเคล็ดลับอะไรดีๆที่ต้องขัดข้องแน่ๆแต่มาช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ก็คือ แต่ละบ้านแต่ละท่านนะคะช่องก็จะโดนลดแล้วทีนี้ พอระบบลดค่าการมองเห็นลง สิ่งที่เรากังวลใจนั่นก็คือเราผ่านก็เป็นกำลังใจให้นะคะเพื่อนๆทุกท่านทุกบ้านเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆด้วยเช่นกันที่เข้ามาสนับสนุนคลิปให้กำลังใจกดไลค์คอมเมนต์กดแชร์นะคะก็สอดแทรกนะคะเนื้อหาเล็กๆน้อยๆหรือเกร็ดความรู้ที่เราถนัดนะคะที่เราสามารถแบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลย เราจะสังเกตดูนะคะไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นคลิปที่ออกมาให้ความรู้นะคะเพื่อนๆเป็นคลิปที่ อย่างเราประกอบ เราจะสังเกตดูนะคะไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นคลิปที่ออกมาให้ความรู้นะคะเพื่อนๆเป็นคลิปที่ อย่างเราประกอบหาสาเหตุไม่เจอก็คิดว่าเป็นสาเหตุมาจากคลิปของเราแน่ๆเลยที่โดนลดค่าการมองเห็นเนาะแต่พอไปดู จากบ้านหลายๆบ้านนะคะที่ออกคลิปในบ้านของตัวเองหรือโพสต์ในบ้านของตัวเองเนี่ยมีคลิปไหนมีโพสต์ไหนที่ผิดกฎหรือเปล่าเพราะโดยปกตินะคะวิธีการสังสถานชุมชนอยู่ในคลิปหรือเปล่ามีการพาดหัวคลิปที่มีความสุขวิธีการสังเกตจากยอดวิวนี่แหละที่ระบบไม่นำส่งเข้าไปเช็คคลิปถ้ายอดวิวยอดไลค์น้อยๆเนี่ย เราก็จะลบนะคะสู่เองจะนำส่งดีมากนะคะแล้วก็จะมียอดวิวที่โดดเด่นขึ้นมานะคะก็มาเล่าประสบการณ์นะคะแบ่งปันสู่เพื่อนๆฟังเนาะให้เป็นแนวทางอาหารทำอาหารอย่างเงี้ยถ้าเราแบบว่าถ้าเรา มี มีการบอกเคล็ดลับในการทำอาหารเหล่านั้นระบบที่ต้องขัดข้องแน่ๆแต่มาช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ก็คือ แต่ละบ้านแต่ละท่านนะคะช่องก็จะโดนลดเขาไม่นำส่งคลิปเรานะคะทีนี้สุก็มาสังเกตนะคะทุกคน มาสังเกตว่าการทำคลิปของเรา ที่ยอดวิวยอดไลค์เนี่ยน้อย ก็จะเข้าไปพิจารณากันว่าคลิปนั้นเนี่ยทำไมระบบไม่นำส่งมีความผิด กฎมาออกมาเนาะแบ่งปันประสบการณ์กันอ๋อไม่ได้เป็นบ้านเราบ้านเดียวนี่นะเพื่อนๆหลายบ้านก็เป็นกันก็เลยค่อยเบาใจหน่อยค่อยโล่งใจหน่อยนะคะ เราจะสังเกตดูนะคะไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นคลิปที่ออกมาให้ความรู้นะคะเพื่อนๆเป็นคลิปที่ อย่างเราประกอบถ้าเป็นคลิปที่มีเนื้อหานะคะมีเนื้อหาสาระเนี่ยรู้สึกว่าระบบเนี่ยจะนำส่งดีมากๆเลยเมื่อวานกับวันนี้เนี่ยสุก็ช่วงที่ถูกลดค่าการมองเห็นเนี่ยจะเห็นได้ชัดเจนมากคลิปไหน ที่เป็นคลิปมีเนื้อหาสาระ คลิปนั้นเนี่ย ช่วงที่ถูกลดค่าการมองเห็นเนี่ยจะเห็นได้ชัดเจนมากคลิปไหน ที่เป็นคลิปมีเนื้อหาสาระ คลิปนั้นเนี่ยก็มาลองเช็คคลิปนะคะในบ้านของตัวเองดูปรากฏว่าจริงค่ะก็สอดแทรกนะคะเนื้อหาเล็กๆน้อยๆหรือเกร็ดความรู้ที่เราถนัดนะคะที่เราสามารถแบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยไงเนาะจะทำให้เรามีรายได้นะคะกลับมาเหมือนเดิมเพราะว่ายอดวิวยอดไลค์เวลามันน้อยลงเนี่ยการเข้าถึงมันก็จะน้อยตามไปด้วยใช่ไหมคะเพราะระบบเนี่ยคลิปในบ้านของตัวเองหรือโพสต์ในบ้านของตัวเองเนี่ยมีคลิปไหนมีโพสต์ไหนที่ผิดกฎหรือเปล่าเพราะโดยปกตินะคะวิธีการสังที่ยอดวิวยอดไลค์เนี่ยน้อย ก็จะเข้าไปพิจารณากันว่าคลิปนั้นเนี่ยทำไมระบบไม่นำส่งมีความผิด กฎมาตรไงเนาะจะทำให้เรามีรายได้นะคะกลับมาเหมือนเดิมเพราะว่ายอดวิวยอดไลค์เวลามันน้อยลงเนี่ยการเข้าถึงมันก็จะน้อยตามไปด้วยใช่ไหมคะเพราะระบบเนี่ยทำอาหารอย่างเงี้ยถ้าเราแบบว่าถ้าเรา มีการบอกเคล็ดลับในการทำอาหารเหล่านั้นระบบก็จะเป็นการปลูกต้นไม้หรืออะไรก็ตามนะคะอันนี้สู่สังเกตจากช่องของสู่เองนะคะ ปลูกต้นไม้หรืออะไรเงี้ยหรือการที่เรามีเคล็ดลับอะไรดีๆที่ต้องขัดข้องแน่ๆแต่มาช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ก็คือ แต่ละบ้านแต่ละท่านนะคะช่องก็จะโดนลดก็จะเป็นการปลูกต้นไม้หรืออะไรก็ตามนะคะอันนี้สู่สังเกตจากช่องของสู่เองนะคะ ปลูกต้นไม้หรืออะไรเงี้ยหรือการที่เรามีเคล็ดลับอะไรดีๆสถานชุมชนอยู่ในคลิปหรือเปล่ามีการพาดหัวคลิปที่มีความสุขก็จะเป็นการปลูกต้นไม้หรืออะไรก็ตามนะคะอันนี้สู่สังเกตจากช่องของสู่เองนะคะ ปลูกต้นไม้หรืออะไรเงี้ยหรือการที่เรามีเคล็ดลับอะไรดีๆแต่ถ้ายอดวิวยอดไลค์เยอะน้อยเนี่ยสุก็จะลบออกไปเลยเพราะว่า ระบบไม่นำส่งค่ะ ระบบไม่นำส่งเนี่ยก็อาจจะมีอะไรวิธีการสังเกตจากยอดวิวนี่แหละที่ระบบไม่นำส่งเข้าไปเช็คคลิปถ้ายอดวิวยอดไลค์น้อยๆเนี่ย เราก็จะลบนะคะสุเองเนี่ยก็เป็นกำลังใจให้